ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ ถึงเรื่องราวของทหารพรานนะคะ สองท่านที่จะได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะ ผ่านทางพลตรีสันนิโรธธรรมยศนะคะ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารและอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสาย และพร้อมที่จะบอกเล่าเรื่องราวให้กับเราได้รับฟังกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณพิริยาครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะทราบว่าอาจารย์เนี่ยได้ไปนั่งคุยกับทหารพรานทั้งสองนายมานะคะไม่ว่าจะเป็นท่านทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองนะคะแล้วก็ทหารพรานนาวิกโยธินสมจิตบุญกระจายจะได้ทราบถึงมุมมองของทั้งสองทหารพรานเนี่ยนะคะว่ามีเรื่องราวที่เหมือนแล้วก็แตกต่างกันยังไงเรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับคือผมได้เชิญทหารพรานสองท่านนะครับ
ค่ะ
อย่างที่คุณปิริยาบอกเมื่อสักครู่ ซึ่งก็เป็นทหารพรานคนดังในโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้นะฮะ
อืม
ท่านแรกเนี่ยทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองเป็นทหารพรานค่ายปักธงชัย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเห็นในโลกออนไลน์ก็จะเห็นว่าเรื่องของทหารพรานค่ายปักธงชัยนี่มันกำลังฮอตมากเลยมีแต่คนพูดถึงเนี่ยใครนั่นคือทหารพรานค่ายปักธงชัย
อืม
นะครับหลังจากที่เราเนี่ยพยายามโปรโมททหารพรานค่ายปักธงชัยมาอยู่ประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าเป็นกลไกเล็กๆนะฮะที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักนะครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นทหารพรานนาวิกโยธินซึ่งก็เป็นของกองทัพเรือนะครับท่านทหารพรานนาวิกโยธินสมจิตบุญกระจาย
อืม
ผมก็เชิญทั้งสองท่านเนี่ยมานั่งคุยกันที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะที่นำทหารพรานในเวลาเดียวกันนะ
ค่ะ
ในยุคเดียวกันแต่ว่าคนละสมรภูมิคนละ
อ๋อ อ๋อ
ภารกิจนะทหารพรานนาวิกโยธินเนี่ยอย่างต้องเรียนก่อนว่านาวิกโยธินเนี่ยก็คือของกองทัพเรือถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทหารนาวิกโยธินเนี่ยคือทหารเรือที่รบบนบกเอาง่ายๆกันแล้วกันนะเวลาทหารเรือเขามีเรือเขาอยู่ในทะเลเขาลอยลำอยู่พอถึงเวลาที่เขาจะยกพลขึ้นบกเนี่ย
อืม
ทหารเรือเขาจะไม่ยกพลขึ้นบกเองนะเพราะเขาอยู่บนเรือใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็จะใช้ทหารเรือที่เรียกว่านาวิกโยธินมารีนเนี่ยเป็นคนรบบนบกแทน
อืม
นะก็แต่ว่าทั้งคู่ก็คือกองทัพเรือ
ค่ะ
ราชนาวีไทยทั้งคู่นะครับ
อืม
ส่วนทหารพรานบัณฑิตเนี่ยชื่อเต็มๆของหน่วยเขาในยุคนั้นนะก่อนที่หน่วยเขาจะยุบไปก็คือทหารพรานจู่โจมชุดควบคุมและประสานงาน513ค่ายปักธงชัยนะเรียกย่อๆก็คือทหารพรานจู่โจมชค 513 ค่ายปักธงชัย
ค่ะ
นะอันนี้เป็นของกองทัพบก
อืม
นะฉะนั้นจะเห็นความแตกต่างกันระหว่างพี่สมจิตนะเป็นทหารเรือเป็นนาวิกโยธินส่วนพี่บัณฑิตเนี่ยเป็นทหารบกนะฮะแต่ว่าอยู่ในห้วงเวลาเดียวกันก็เลยนั่งคุยกัน
อืม
พี่บัณฑิตเนี่ยก็เปิดก่อนว่า ทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ยมันเป็นทหารพรานค่ายแรกๆเลย
อืม
นะที่เปิดรับให้ประชาชนเข้าไปในช่วงปี 2522 23 24 เนี่ยช่วงนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยกำลังวุ่นวายมากตามแนวชายแดนเนี่ยเขมรแดงนะหรือว่าพวกโจรเขมรเนี่ยได้ลุกล้ำเข้ามาเผาบ้านเรือนประชาชนตามแนวชายแดนแถวบุรีรัมย์แถวสุรินทร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนคนไทยเราเนี่ยเสียชีวิตเป็นจำนวนมากทางกองทัพบก
อืม
ก็เลยมีดำริที่จะตั้งทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยขึ้น เพื่อที่จะเอาคนในพื้นที่นะฮะเพราะอย่างทหารเนี่ยทหารหลักเนี่ยบางทีก็อยู่โคราชอยู่อุบลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอโยกไปอยู่ในพื้นที่ก็จะไม่คุ้นเคยพื้นที่แต่ถ้าเราเอาคนในพื้นที่เนี่ยนะฮะอย่าง
อืม
ที่บ้านกรวดเนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เอาคนในพื้นที่เนี่ยมาฝึกแล้วก็เป็นอาสาสมัคร
อืม
นะแล้วส่งออกไปรบ อย่างเงี้ยคนในชุดเนี้ยก็จะรู้พื้นที่เพราะบ้านเขาเองใช่ไหมฮะบ้านกรวดเนี่ยที่ถูกพวกเขมรแดงหรือพวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามาเผาบ้านเผาเรือนเนี่ยเขาก็จะรู้หมดพื้นที่ของเขา
ค่ะ
เขาก็จะได้เปรียบนะฮะอันนี้คือจุดกำเนิดของทหารพรานค่ายปักธงชัย แล้วก็ส่งไปรุ่นแรกเขาฝึก45วันและรุ่นหลังๆมาก็ลดเหลือ1เดือนนะครับ
อืม
ฝึกเสร็จก็ออกรบเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ประสบการณ์ไปหาเอาข้างหน้าความรู้เพิ่มเติมไปหาเอาในสนามรบ
อืม
ฉะนั้นทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ยจึงมาด้วยใจ
ค่ะ
มาสมัครมานะครับสมัครมาแล้วก็ฝึกแบบชนิดที่เรียกว่าโหดมาก
อืม
นะครับบางคนนี่โกนหัวเลยนะครับโกนหัวแล้วก็ฝึกแต่มันระยะเวลา1เดือนเนี่ยนะฮะเรื่องระเบียบวินัยอะไรต่างๆเนี่ยก็จะประมาณแค่อาทิตย์เดียว
โอ้โฮ ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยอีก3สัปดาห์เนี่ยจะเป็นการฝึกที่เราเรียกกันว่าฝึกด่าน18ยอดมนุษย์ทองคำนะฮะ
โอ้โฮเป็นยังไงอะคะ
ผมฟังดูแล้วด่าน18ยอดมนุษย์ทองคำเนี่ยมันจะมี18ด่านนะครับ
ค่ะๆ
แต่แน่ๆแหละคือต้องคลุกขี้โคลนเพราะว่าโคลนมันสีเหลือง
อา
ตัวเนี่ย นุ่งกางเกงในตัวเดียวนะฮะก็จะคลุกกันจนกระทั่งตัวเนี่ยเป็นสีขี้โคลนเลย
อ๋อ มนุษย์ทองคำอืม
นะฮะก็เป็นทองคำเลยนะครับ
ค่ะๆๆ
ก็จะมีทั้งกลิ้งในหนามกระสุนเนี่ยนะฮะที่เขาเรียกหนามกระสุนโดยไม่ต้องใส่เสื้อนะให้คลานทั้งกลิ้งทั้งหมอบทั้งคลานแล้วเขาจะมีอีกท่าหนึ่งที่เรียกว่าเปิดฝาดำฝาแดง
ค่ะ อืม <chuckles>
เปิดฝาดำฝาแดงนี่หมายความว่าให้นอนกับพื้นเอามือจับหูแล้วศอกตั้งกับพื้นถนนที่เป็นถนนยางมะตอย
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเอามือจับขายกขึ้น
โอ
นะแล้วครูฝึกก็จะบอกว่า
้
การฝึกนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้ท่านข้อศอกแตก
โอ้
แล้วเพื่อนที่จับขาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะลากถอยหลังไปครับ
โอ
ห้ามมือหลุดจากหู
้
และห้ามศอกลงกับพื้นคือศอกคุณต้องตั้งไว้
โอ
นะฮะ
้
ก็จะลากไปอย่างเงี้ยแล้วพอลากเสร็จอ่ะคราวนี้ขากลับเพื่อนปล่อยขา
ค่ะ
ให้คลานด้วยศอกกลับมาครับก็คือคลานศอกตอนนี้ฝาแดงก็เปิดแล้วสิครับเพราะศอกเนี่ยถูกไหมมันเป็นเลือดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ๊ย อื้อฮือค่ะ
ก็จะศอกก็จะเริ่มเป็นเลือดละนะครับหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงละเพราะมันเจอหนามกระสุนมาหมดละ พอเสร็จก่อนเข้าทานอาหารทานข้าวก็จะลงไปแช่น้ำในอ่างเก็บน้ำที่ค่ายปักธงชัยก่อนเนี่ยทุกคนมันก็จะแสบกันหมดเพราะว่าทั้งศอกทั้งหลังทั้งหน้าอกเนี่ยนะครับ
อา
ฉะนั้นเป็นการฝึกเพื่อทดสอบว่านี่ขนาดในค่ายนะอย่างขนาดนี้ถ้าคุณเข้าสู่สนามรบเนี่ยโอ้มันอีกร้อยพันเท่าเลยนะครับ
อืม
ก็จะฝึกแบบนี้ไปพอฝาแดงเนี่ยคนเราเนี่ยศอกเนี่ยเมื่อมันตกสะเก็ดมันจะเป็นฝาดำถูกไหมฮะ
ค่ะฟังแล้วแบบแสบไปด้วยเลยนะคะ
มันจะเป็นสะเก็ดสีดำ เขาก็จะบอกว่า เราเปิดฝาแดงแล้วต่อเราจะเปิดฝาดำ
อื้อฮือ
นะเขาก็จะให้ทำท่าเดิมอีกนี่แหละจุดประสงค์ก็เพื่อให้ฝาดำมันหลุดและกลายเป็นฝาแดงใหม่นะฮะเขาก็จะลากกันอย่างเงี้ย1 เดือนนะครับเนี่ยแหละด่าน18ยอดมนุษย์ทองคำนะครับจนกระทั่งผ่านมาแล้วก็จะมีเริ่มเป็นทฤษฎีละเพราะต้องออกรบถูกไหมครับเขาก็จะมี16ท่าของทหารพรานค่ายปักธงชัยก็คือ16ท่าเนี่ยคือในยุคนั้นเนี่ยสงครามในรอบบ้านเราเนี่ยมันเป็นสงครามในลักษณะกองโจรนะครับมันเป็นลักษณะที่ใช้กองกำลังขนาดเล็กนะฮะ5 คน10 คน12 คนนะซุ่มโจมตีอย่างเช่นที่เขาค้อนะที่หินร่องกล้าหรือแม้กระทั่งตามแนวชายแดนไทยเนี่ย เขาจะไม่มาแบบชนิดที่ว่าโอ้โหรถถังเครื่องบินรบมาอะไรอย่างนั้นยังไม่ใช่นะฮะก็เลยต้องใช้วิธีการเกลือจิ้มเกลือเขาก็ไปเอาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยซึ่งกลับใจมาอยู่ฝ่ายรัฐบาลเอามาสอนครับ เอามาสอนทหารพรานว่าถ้าเราจะรบแบบคอมมิวนิสต์ในลักษณะเกลือจิ้มเกลือเมื่อคอมมิวนิสต์ใช้วิธีนี้ทหารหลักใส่หมวกเหล็กใส่เป้สนามโอ้โหไม่ไหวอุ้ยอ้ายเราก็ต้องใช้ทหารพรานเนี่ยเป็นกองโจรออกไปเกลือจิ้มเกลือใช้ยุทธวิธีเดียวกันเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ใช้ชุดจรยุทธ์คือหมายความว่า3 วันคุณออกไปเลยไม่ต้องมีการส่งกำลังบำรุงคุณต้องอยู่ได้ภายใน3 วัน
อืม
นะไม่ว่าจะอยู่ได้ไม่ได้กระสุนอะไรยังไงและ3 วันเนี่ยเขาก็จะมีฮอมาส่งสปมาส่งอาวุธกระสุนอาหารนะฉะนั้น3 วันแต่บางครั้งถึง7 วันเลยนะเพราะว่าเข้าไปในพื้นที่แล้วเนี่ย พอไปส่งไม่ได้
อืม
เนื่องจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ล้อมหมดติดอยู่ในวงล้อมรบก็อยู่อย่างนั้นแหละนะครับก็จะต้องอยู่ให้ได้ฉะนั้นนี่แหละคือทหารพรานค่ายปักธงชัยที่ขึ้นชื่อลือชามาจนถึงทุกวันนี้ตอนแรกเขาใส่ชุดพรางนะฮะพอตอนหลังมาเนี่ยเขาแต่งเป็นชุดดำแล้วก็มีผ้าพันคอสีดำแดง แต่ผมสัมภาษณ์ท่านทหารพรานบัณฑิตบอกว่าสีดำแดงหมายถึงอะไร ดำคือเหล็กครับ
อืม
เราฝึกคนจนเป็นเหล็ก แดงคืออะไรครับแดงคือเลือดครับ เราพร้อมจะสละชีพเพื่อชาติ ฉะนั้นค่ายปักธงชัยจึงฮือฮามากณเวลานี้เพราะว่ายังสืบทอดแนวความคิดของค่ายปักธงชัยมาจนถึงทุกวันนี้ทหารตามแนวชายแดนของเราณวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นทหารพรานแต่งชุดดำนะครับผมเพิ่งไปเยี่ยมทหารที่ช่องบกมาเอาของไปมอบให้ตรงบริเวณเนินอานมาช่องอานม้าเนี่ยก็เป็นทหารพรานทั้งหมดเลยแต่งชุดดำหมดเลยฉะนั้นอันเนี้ยนะครับจะมีความน่าเกรงขามมากในเรื่องของชุดดำเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันถูกถ่ายทอดกันมาตั้งแต่ปี 2528 29 พอรบหนักๆในช่วงที่เวียดนามเขาเข้ามายึดกัมพูชาแล้วก็ลุกเข้ามาจนถึงช่องบก ช่องโอบกนะแล้วไปจนถึงจันทบุรีตราดเนี่ยเวียดนามเขาเข้ามาหมดเพื่อขับไล่เขมรแดง
ค่ะ
นะครับฉะนั้นชุดดำเนี่ยจะสุดยอดมากคราวนี้มันมีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งคุณพิริยา
ค่ะ
คือพื้นที่ที่มันติดกับทะเลจันทบุรีตราดซึ่งตรงนี้กองทัพบกไม่ได้ลงไปดูแลแต่มอบให้กับกองกำลังจันทบุรีตราดของนาวิกโยธินเขาดูแล
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นนาวิกโยธินเขาก็ต้องการจะฝึกกำลังพลอาสาสมัครของเขาเหมือนกัน
ค่ะ
นะเขาก็ ส่งครูฝึกเนี่ยไปฝึกที่ค่ายปักธงชัย
อืม
ไปฝึกค่ายปักธงชัยเอาพวกเจ้าหน้าที่โครงที่เราเรียกกันชื่อเต็มๆคือเจ้าหน้าที่โครงการนะแต่เราเรียกสั้นๆว่าเจ้าหน้าที่โครงซึ่งก็คือทหารหลักนี่แหละที่จะเข้าไปเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บังคับกองร้อยรองผู้บังคับกองร้อยใน10สื่อสารใน10เสนารักษ์ใน10 ยุทธการนะฮะ4คนนะใน10สื่อสารใน10ยุทธการ4คน
อืม ค่ะ อืม อืม
4คนเนี่ยเขาจะไปฝึกที่นู่นก่อนไปฝึกที่ค่ายปักธงชัยไปเอาเปิดฝาดำฝาแดง
อืม
18ยอดมนุษย์ทองคำนะ16ท่าจรยุทธ์ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ฝึกเสร็จก็กลับมานาวิกโยธินก็ตั้งค่ายฝึกของตัวเองขึ้นมาอยู่ที่โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ อืม ค่ะ
มีชื่อว่าค่ายฝึกเทวาพิทักษ์
อืม
ค่ายฝึกนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการฝึกทหารพรานนาวิกโยธินก็คือเป็นทหารพรานแต่ว่าอยู่ในส่วนของนาวิกโยธินมันแตกต่างกันยังไงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ความเหมือนคือฝึกโหดเหมือนกันไม่ต้องห่วงนะครับ
ค่ะ
เปิดฝาดำฝาแดงแบกท่อนซุงอะไรกันอุตลุดอยู่แล้วล่ะ1 เดือนเหมือนกันส่งออกรบเหมือนกันนะครับแต่ความแตกต่างคือทหารพรานนาวิกโยธินเนี่ยต้องสามารถรบในพื้นที่ทะเลได้ด้วยนะเช่นชายหาดเวลาที่เขายกพลขึ้นบก
อืม อืม
ทหารพรานนาวิกโยธินจะต้องรบบริเวณชายหาดเพื่อที่จะยึดหรือที่เราเรียกว่าสถาปนาหัวหาดนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ในขณะที่ทหารพรานค่ายปักธงชัยเขาจะรบพื้นที่ป่าภูเขาเขาอยู่ในป่าในดอยนู่นแต่ทหารพรานนาวิกโยธินต้องรู้เพิ่ม คือในการที่จะต้องยึดหัวหาดต้องรบในพื้นที่ชายทะเลที่เป็นป่าชายเลน
อืม
ป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นโคลนครับคุณพิรยาพื้นที่ประมาณ500เมตรเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเราต้องแถกขึ้นมาเนี่ยผมใช้คำว่าแถกก็คือมันเดินไม่ได้ถูกไหมเพราะมันจะจมโคลน
อืม
เพราะมันอยู่ชายทะเลมันเป็นพื้นที่โคลน ต้องใช้แถกคือใช้คลานเข้าไป500เมตรเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งวันครับคือมันมาไม่ได้ถ้ามันแถกไม่ดีมันก็จมลงไปในโคลนฉะนั้นมันต้องเลี้ยงตัวให้ดีนะครับแล้วไม่ใช่แค่ตัวคนธรรมดามันมีเป้หลังมันมีอาวุธปืน ที่จะต้องประคองมีกระสุนมีอาหารที่จะต้อง ดำรงชีพอยู่ให้ได้ภายใน 3-7 วันหลักสูตรคล้ายของปักธงชัยนะครับแต่ว่ามาฝึกตามชายทะเลของท่านสมจิตบุญกระจายเนี่ยท่านเข้ามาฝึกในปี
ค่ะ
2528 นะครับตอนนั้นอายุประมาณ 19 ส่วนท่านบัณฑิตคำศรีเมืองเนี่ยท่านฝึกตั้งแต่ปี 2524 ก่อนพี่สมจิต 4 ปีนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยที่พี่บัณฑิตเข้าไปเนี่ยอายุ 17 นะครับตอนนั้นมีความรู้สึกว่ามันสถานการณ์มันเยอะนะครับแล้วก็รุนแรงแล้วก็เห็นเพื่อนเพื่อนพี่ๆแถวบ้านเขาแต่งชุดดำเดินกันเต็มไปหมดก็โอ้โหมันดูเท่มากเลยนะแกก็เลยไปสมัครที่ค่ายปักธงชัยซึ่งอยู่ที่โคราชเนี่ยนะครับส่วนพี่สมจิตเนี่ยไปฝึกไปสมัครที่ค่ายเทวาพิทักษ์ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรี นะครับเมื่อฝึกเสร็จพี่บัณฑิตแกก็ออกสมรภูมิแรกปี 2425 เลยโดยไปปราบขุนสานะราชายาเสพติดที่บ้านหินแตก คือทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ยเป็นของกองทัพบก หมายความว่า กองทัพบกจะส่งไปรบที่ไหนก็ได้นะครับไม่ได้ขึ้นกับกองทัพภาคอย่างเช่นกองทัพภาคที่1เนี่ยก็จะอยู่ภาคกลางกองทัพภาคที่3จะอยู่ภาคเหนือนะอยู่แถวเชียงใหม่พิษณุโลกนะกองทัพภาคที่2อยู่ภาคอีสานนะครับ แต่ว่าทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับทัพภาค ไม่ต้องดูเลยว่าคุณจะอยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางหรือภาคใต้ทัพภาค4แต่ถ้ากองทัพบกส่งคุณไปรบที่ไหนเหนือจดใต้คุณต้องไปนะฉะนั้นเนี่ยทหารพรานค่ายปักธงชัยภารกิจของพี่บัณฑิตภารกิจแรกเลยคือขึ้นเชียงรายเลยครับบ้านหินแตกไปปราบขุนสาราชายาเสพติดนะครับก็ไปรบตอนนั้นก็จะมีชุดที่เราเรียกกันว่าชุดชค514นะเราเรียกกันว่าชุดแซปเปอร์ชุดนี้เนี่ย
อืม
จะแทรกซึมเข้าไปนะเพื่อที่จะไปเผาทำลายโรงงานผลิตยาเสพติดของขุนสาในฝั่งพม่านู่นนะครับซึ่งหลายคนก็คงจะติดตามภารกิจนี้นะครับก็เคยได้ยินว่ามีทั้งเสียชีวิตแล้วก็กลับมาก็ถูกขุนสาไล่ล่า ชุดของพี่บัณฑิตเนี่ยนะครับก็เลยชค513เนี่ยก็จะเข้าไปยันไปช่วยนะไปช่วยแล้วไปยันกองกำลังของขุนสาไม่ให้มันลุกล้ำเข้ามาในประเทศเรา
ค่ะ
นะครับก็ทำการต่อสู้ ส่วนพี่สมจิตเนี่ยฝึกจบปี28พอจบปี28เนี่ยในช่วงปี26 27 28เนี่ยสถานการณ์ตามแนวชายแดนเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นเพราะ เนี่ยเริ่มรุกเข้ามาแล้วเวียดนามเนี่ยส่งกำลังเข้ามาโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดงนะครับโดยเฉพาะเนี่ยประมาณปี23นะที่เขาเปิดศึกเนี่ยคือเขายึดกัมพูชาได้ขับไล่เขมรแดงได้ในปี22นะครับ
อืม
แต่ว่าปี23เนี่ยเขาส่งกำลังเข้ามาเพิ่มหลังจากที่เขาไปยันจีนนะปี22เดือนกุมภาพันธ์ นะจีนเปิดสงครามสั่งสอนไม่พอใจเวียดนาม ที่เวียดนามไปรุกเขมรแดงซึ่งเขมรแดงเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์สายจีนส่วนเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์สายสหภาพโซเวียตนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยจีนกับสหภาพโซเวียตระหองระแหงกันละ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะแต่ว่าเวียดนามเนี่ยก็ไปรับศึกของจีนก่อนนะกุมภาพันธ์ 2522 นะครับไปยันกันอยู่ทางตอนเหนือของเวียดนาม
ค่ะ
รบกัน3สัปดาห์กับ6วัน
อืม
สงครามยุติต่างฝ่ายต่างประกาศชนะกันทั้งคู่นะครับจีนถอนทหาร พอเวียดนามยันจีนได้ก็หันกลับมาพิชิตเขมรแดง
อืมค่ะ
ซึ่งยังคาราคาซังอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ส่งกำลังเข้ามาถึง13กองพลประมาณ 150,000 นาย
ค่ะ
นะครับเข้ามายึดคือจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามเนี่ยเข้ามาในเขมรแดงก่อนที่จีนจะเปิดสงครามสั่งสอนนะครับเวียดนามเข้ามาปี21ปลายปีธันวา นะครับแล้วก็ปี22เนี่ย จีนถึงเปิดสงครามสั่งสอนพอสงครามสั่งสอนจบ เวียดนามก็ทุ่มกำลังเข้ามาในเขมรมาในกัมพูชาเพื่อพิชิตเขมรแดงเขมรเสรีแล้วก็เขมรเจ้าคือเขมรสีหนุ3ฝ่ายเนี่ย นะเราเรียกกันว่าเขมร3ฝ่ายซึ่งปกติก็ทะเลาะกันอยู่แล้วล่ะ3ฝ่ายเนี่ยแต่พอเวียดนามบุกเข้ามาก็ เจรจาสงบศึกกันชั่วคราวมาจับมือกันสู้กับเวียดนาม ส่วนเขมรอีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่กับเวียดนามเราเรียกกันว่าเขมรเฮงสำรินนะครับก็จะเป็นฝ่ายเขมรที่เวียดนามให้การสนับสนุน
ค่ะ
นะครับตอนนั้นน่ะทะลักเข้ามาหมดละปี26 27 28นะครับ28เนี่ยเขาเข้ามาถึงช่องบกละเนิน500เนิน382เนี่ยเขาขึ้นมาหมดแล้วนะครับเขายึดแล้วก็สร้างบังเกอร์ถาวร
อืม
อันเนี้ย ทางกองทัพภาคที่2ก็เลยส่งกำลังทหารพรานเข้าไป
ค่ะ
กับกำลังทหารหลักนะครับร6ร16ร23นะรบกันเป็นกองทัพเลยเอาเครื่องบินของกองทัพอากาศ S5 ไปทิ้งระเบิดส่วนทางใต้เนี่ยทางจันทบุรีตราดเนี่ย นะครับถ้าใครเห็นแผนที่ซึ่งช่วงนี้โลกโซเชียลจะบอกว่าทำไมจังหวัดตราดเนี่ยทางกัมพูชาต้องการมากเพราะมันจะเลี้ยวแหลมเลยใช่ไหมฮะ
อา อ๋อค่ะใช่
แหลมแล้วมันติดกับกัมพูชาเรียกว่าใกล้มากเลย
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเวียดนามล้ำเข้ามา
อืม
บริเวณบ้านชำรากนะครับซึ่งเป็นแนวเทือกเขาบรรทัด เทือกเขาบรรทัดมี2แห่งนะบางคนบอกว่าครูหนุ่มเทือกเขาบรรทัดมันอยู่แถวภาคใต้ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ อืม
จริงๆมันมีเทือกเขาบรรทัดอีกอันนึงนะครับ
อ๋อค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยมันกั้นระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา
ค่ะ
นะครับ ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงที่จังหวัดตราด
อืม
ทหารเวียดนามลุกล้ำเข้ามาแล้วก็ ยึดที่มั่นบริเวณ บ้านชำรากซึ่งเป็นเนินเขาสูงคมนะยึดบ้านชำรากได้เนี่ยมองเข้าไปเนี่ยเห็นถึงจังหวัดตราดเลยครับก็คือถ้าเขาเอาปืนใหญ่มาตั้งเนี่ยเขายิงเข้าจังหวัดตราดได้เลย
โอ้ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยพอมองไปโอ้โหโล่งเลยนะครับพวกผมขึ้นไปกันบนอนุสาวรีย์บ้านชำรากเมื่อประมาณปีที่แล้วผมขึ้นไปโอ้โหมองเห็นโล่งเลย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเรายอมไม่ได้นย.
อืม
นาวิกโยธินไทยยอมไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีความได้เปรียบอย่างมากเลย ก็เลยส่งทหารนาวิกโยธินกับทหารพรานนาวิกโยธินเนี่ยขึ้นไปขับไล่นะครับก็รบกัน14วันครับ รบกันโอ้โหอุตลุดเลยนะเป็นสงครามครั้งแรกที่พี่สมจิตบุญกระจายได้ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจนะครับแกบอกว่าขึ้นไปก็โอ้โหเวียดนามคือเขามาร์กจุดไปหมดแล้วเพราะมันเป็นที่ที่อยู่เขาถูกไหมครับเขาพอเราขึ้นไปเขาขอปืนใหญ่ยิงถล่มถล่มถล่ม
ค่ะ
ทั้งปืนคอเครื่องยิงลูกระเบิดคอ 4.2 นิ้วเนี่ยนะหรือว่า 120 มิลลิเมตรเนี่ยยิงถล่มมาเนี่ย ฝ่ายเราก็ประสบกับความสูญเสียแต่ว่าท่านสมจิตบุญกระจายเล่าให้ฟังว่านย.เนี่ยมีอยู่คำหนึ่งคือเรารบไม่ถอย
อืม
นะครับเพราะถ้าเราถอยมา100 เมตรเนี่ย หมายความว่าไงหมายความว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเรารุกเข้าไปใหม่เนี่ยสมมุติว่าคราวนี้เราเสียชีวิตประมาณ13 นาย
อืม
ถ้าพรุ่งนี้เราจะลุกขึ้นไปเอา100 เมตรเนี่ยคืนเราจะไม่เสียแค่12 13 นายแล้วนะครับคุณปิริยา
ค่ะ
แต่มันจะต้องเสียมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมเพราะข้าศึกเนี่ยเขาตั้งรับไว้แล้ว
อืม
ใช่ไหมครับแล้วไอ้100 เมตรที่เราถอยล่นลงมาเนี่ยเราอาจจะถอยลงมาใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเราหนีลงมาถอยลงมาเนี่ยแต่ถ้าเราจะลุกขึ้นไปใหม่เนี่ยไอ้100 เมตรเนี่ยนอกจากจะเสียกำลังพลเพิ่มนะอาจจะเป็น 50-60 แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มเป็นสัปดาห์เลยเพราะข้าศึกเขาตั้งรับแล้วนี่เขาวางกับระเบิดเขาวางแนวการยิงประสานนะครับเครื่องยิงลูกระเบิดทั้งปืนใหญ่เขา
อืม
mark จุด mark พิกัดไปหมดแล้วคราวนี้ มันจะสูญเสียหนักฉะนั้นนย.เนี่ยจะฝังไว้ในสมองเลยว่าเราจะไม่ถอย
อืม
นะครับถ้าคนหนึ่งตายจะสอดแทรกเข้าแทนที่เลย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะสู้นะครับท่านใช้คำว่าเวียดนามไม่คิดว่า ทหารนาวิกโยธินจะนอนจมกองเลือดรออยู่
โอ้
คือหมายความว่าเขาบาดเจ็บไงตอนกลางคืน
ค่ะ
บางคนนอนบาดเจ็บก็อยู่ในหลุมบังเกอร์เนี่ย ก็ยังคงไม่ถอยนะครับนอนจมกองเลือดรออยู่พอเวียดนามเข้ามาก็สวนกันก็ยิงกัน
อืม
ในที่สุด14วันครับทหารเวียดนามสู้ไม่ไหวครับเพราะโดนทั้งปืนใหญ่นย.
ค่ะ
โดนทั้งปืนใหญ่จากเรือรบของเรา
อืม
ของราชนาวีไทยแล้วโดนทั้งเครื่องบิน F-5 ของกองทัพอากาศ
ค่ะ
ทิ้งระเบิดนะครับในที่สุดสมรภูมิบ้านชำราก ก็จบลงด้วยชัยชนะเพราะเวียดนามล่าถอยไปหมดส่วนพี่บัณฑิตเนี่ยก็ไปอยู่ที่ช่องบกนะครับช่องบกที่เล่าให้ฟังเนี่ยเนิน500เนิน382เนี่ยพี่บัณฑิตอยู่ที่นี่2
อืม ค่ะ อืม
ปีเต็มนะครับ
โอ
แกบอกว่าโอ้โหมันยิงปืนใหญ่ของเวียดนามยิงถล่มเข้ามาเนี่ยยิงอย่างชนิดที่เรียกว่าไก่แถวนั้นมันไม่ไข่อะครับ
้ โอ้โฮตกใจ
มันตกใจ
อืม
เสียงปืนใหญ่นะครับยิงกันเนี่ยในช่วงที่หนักๆเนี่ยยิงกันวันละ1,000
ค่ะ
กว่านัดนะครับ
โอ้โฮ
เพราะว่ามีพี่ผมคนหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ก็เกษียณอายุละเป็นทหารปืนใหญ่แต่ตอนนั้นแกเป็นร้อยตรี
ค่ะ ค่ะ
แกอยู่แถวๆนั่นนะบ้านโนนสูงบ้านแถวๆนั่นแหละนะครับ
อืม
แกก็ยิงแบบคล้ายๆกับว่า ยิงจนกระทั่งกระสุนเนี่ยมาจากแนวหลังไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาก็ยิงไงมันก็ยิงสวนกันนะครับ
อืม
ในที่สุดเนี่ยตรงเนี้ยนะครับท่านพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดี ท่านเป็นแม่ทัพภาคที่2ในยุคนั้นเนี่ยก็ได้สั่งให้ใช้กำลัง
ค่ะ
เข้าโจมตีและยึดเนินต่างๆในพื้นที่ช่องบกคืนมาได้นะครับพอยึดได้หนึ่งเนินเอารถถังขึ้นเลยเอารถถังไปตั้งบนยอดเนินแล้วยิงใส่นะครับเพราะเนินกับเนินมันสูงเท่าๆกันนะครับก็เอารถถังยิงแล้วปืนใหญ่รถถังเนี่ยมันยิงออกไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังหรือปรสอีกในที่สุดนะครับที่ช่องบกข้าศึกก็ล่าถอยไปจนหมด แล้วก็ทำให้ทหารไทยเราเนี่ยสามารถขึ้นสถาปนาที่มั่นบนช่องบกได้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
อืม อืม
เช่นเดียวกับทหารพรานนาวิกโยธินนะครับกับทหารนาวิกโยธินทหารหลักเนี่ย
ค่ะ
ที่สามารถยึดบ้านชำรากคืนมาได้
อืม
นี่ก็คือเรื่องราวของทหารพรานนาวิกโยธินสมจิตบุญกระจายและก็ทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองแห่งค่ายปักธงชัยครับผมครับคุณปิริยาครับ
อืมค่ะแหมก็ถือว่าเป็นวีรกรรมที่จะต้องเสียสละอย่างมากเลยนะคะอาจารย์คะทั้งกายทั้งใจนะคะเต็มที่เลยทั้งสอง
ใช่ครับก็คือพร้อมที่จะแลกชีวิตสละชีวิตเพื่อผืนแผ่นดินไทยครับผมครับ
อืมค่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะคะที่ได้กรุณามาบอกเล่านะคะเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ให้กับพวกเราได้รับฟังกันค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย